มีตารางค่าใช้จ่าย ทีนี้ใครรู้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพี่ว่าน้องๆต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ เบื้องต้นเราอยากรู้ว่า ค่าใช้ค่าเช่า rent ค่าเช่า ค่าเช่าของสามเดือนเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ทำยังไงต้องพิมพ์อะไรก่อน พิมพ์เท่ากับก่อนสิ ถูกไหมใส่สูตร Excel ต้องพิมพ์เท่ากับก่อนนะคะ เอาไปแบบเนี่ยเวลาเวลาเราไปสอนน้องๆไงน้องๆยังไม่รู้อ่ะอันนี้สมมุติทุกคนไม่รู้ เวลาเราใส่สูตรนะคะน้องๆเราต้องเริ่มจาก
เครื่องหมายเท่ากับ
เท่ากับค่ะ เท่ากับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าค่าเช่า นี่ไง พี่ไม่ได้แบบว่านี่เลยนะ มันบอกไว้อย่างนี้เลย นี่เปิดหน้า ยี่สิบแปดมันถามเลย ค่าเช่าอะไรยังไงจ๊ะ ค่าเช่าทั้งสามเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวา เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเลือกใช่ไหมเซลล์ บี สาม ใช่ไหมคะ พื้นฐาน Excel น้องรู้เนาะว่าเซลล์เขาจะเรียกโค้ดจากเอาชื่อเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษข้างบนมาต่อท้ายด้วยตัวเลขด้านซ้าย โอเคไหม คอลัมน์เอ่อคอลัมน์กับ row ภาษาไทยเรียกว่าแถวกับสดมโอเคสดมแถวนะช่อง บี สาม นะจ๊ะ บวกช่องอะไร อยากรู้ค่าเช่าสามเดือนรวมกันได้เท่าไหร่ บี สาม บวกอะไรคะ ถูกต้องบวก ซี สาม แล้วก็บวก ดี สาม ถูกต้องเฮ้ยบวก ดี สาม โอเค ถูกไหมพื้นฐานไงเราไปสอนน้องๆที่พี่แสดงตัวอย่าง ทีนี้ค่าโทรศัพท์อะทำยังไงทำเราเราจะรวมค่าโทรศัพท์เหมือนกันทำยังไงคะ ต้องทำยังไง ค่าโทรศัพท์ telephone รวมค่าโทรศัพท์เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาทำยังไงคะ
บีสี่
บี สี่ บวก ซี สี่ บวก ดี สี่ มีวิธีที่เร็วกว่านั้นปะ
มีค่ะ
คือ
E ข้างบนลากลงมา
ถูกต้อง ปรบมือ นอกจากวิธีนี้นะคะที่พี่บอกว่าบวกใช่ไหมคะวิธีอีกวิธีหนึ่งลัดก่อนใช้สูตรแบบอัตโนมัติก็คือสูตร sum ใช้ได้สองแบบ sum นะ sum sum ก็คือรวมใช่ไหมคะหนูจะพิมพ์เท่ากับ sum ก็ได้ sum เปิด ลาก ทันไหมรู้อยู่แล้วเนาะ ไม่ทันบอกนะจริงๆพี่จะถือว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ทันรีบบอกเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือเอาใหม่นะช้าๆเท่ากับ sum พิมพ์สูตรใช่ไหมคะวงเล็บเปิด แล้วก็ลากสามช่องหรือหนูจะพิมพ์ก็ได้เนี่ย บี สี่ บวก ช่องนี้บวก ช่องนี้ ก็ได้ หรือ หนูจะใช้กดตรงนี้ก็ได้ เครื่องหมายเห็นลงเครื่องหมายนี้ไหมซิกมากดเลยปึ๊บ ซัมอัตโนมัติให้เลย เห็นปะได้เหมือนกัน ได้เลยได้ทุกวิธีเลย นี่นะคะหรือวิธีสุดท้ายอย่างที่เพื่อนบอกมาก็คือการคัดลอกสูตรทำแบบนี้ ใช่ไหมเลือกเซลล์ไปที่มุมขวาล่างลากลงมาปึ๊บ ถูกไหม อันนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ในเล่มนี้นะคะเขาบอกว่า ให้น้องๆเนี่ยลองเปลี่ยนค่าเช่าจากหกร้อย ค่าเช่าของเดือนตุลาจากหกร้อยเป็น หนึ่งพัน ลองเปลี่ยนสิ เปลี่ยนก็คือเลือกตรงช่องนี้ เอาเมาส์ไปคลิก แล้วก็พิมพ์ หนึ่งพัน แล้วก็ enter ทำแล้วทุกคนนะคะ ทำแล้วเห็นสังเกตไหมรูปมันจะ จำนวนเลขมันจะไม่เหมือนพี่ถูกไหมเพราะว่าหนูเปลี่ยนแล้วตรงนี้มันเปลี่ยนจากหกร้อยเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ทีนี้ ถ้าเราลองเปลี่ยนดิพี่อยากให้เปลี่ยน ค่าโทรศัพท์เดือนพฤศจิกาเป็น หนึ่งพัน เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ค่าโทรศัพท์เดือนพฤศจิกาพิมพ์ หนึ่งพัน enter อ่ะ อ่านสิ ไอ้ย่า ห้ามเปลี่ยนเลขแน่ทำเป็นปะ ทำเป็นเฮ้ยทำไม่เป็นทำไม่เป็นอ่ะ เนี่ยพี่จะสอนว่ามันทำยังไงตรงนี้นะ เวลาหนูทำไฟล์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบางส่วนที่เวลาเราทำเราเป็นคนทำไฟล์ถูกไหมหมายถึงว่าเราทำบัญชีเราอะเราจะมีใส่สูตรไว้แต่ทีนี้เราไม่อยากให้เขาเปลี่ยนสูตรถ้าเราทำไฟล์ใหม่เราจะให้เพื่อนเรามากรอกข้อมูลให้อย่างเงี้ยถูกไหมเราใส่สูตรไปเต็มเลยใน Excel อะแต่ว่าให้คนมากรอกข้อมูลเขาไปทำยุ่งอะไรก็ไม่รู้ตัวเลขมันไม่ออกอะ ปวดหัวนะต้องมานั่งทำสูตรใหม่ถูกไหมคะ บางทีมันซับซ้อนมากเลยเราก็จะทำการป้องกันการแก้ไขข้อมูล โอเค วิธีการก็คือเลือกช่องที่หนูจะ ป้องกันหรือว่าที่จะล็อกไม่ให้มีการเปลี่ยนนะคะ มันมีหลายแบบนะ ไม่ใช่แค่ว่าล็อกไม่ให้เปลี่ยน แต่ล็อกให้เติมแต่ตัวเลขก็ได้นะ คือช่องนี้กรอกได้แต่ตัวเลขอย่างเดียวเลย หรือว่าอย่างเงี้ยพี่จะอาจจะบอกว่าไม่ให้เมื่อกี้พี่บอกว่าไม่ให้แก้ไขตัวเลขถูกไหมคะ คือไปแก้เปลี่ยนเลขไม่ได้เลย แต่พี่จะบอกว่าให้กรอกแต่ตัวเลขก็ได้ เหมือนเวลาเราทำบัญชี อันนี้มีประโยชน์ถูกไหมคะ หมายความว่าถ้าเกิดพิมพ์เข้าไปแล้วพิมพ์ผิดเนี่ย กด enter ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเตือนมาเลยว่ามันผิด อ่า ใส่ตัวเลขก็ได้ ใส่แต่ตัวหนังสือก็ได้ หรือบอกช่วงกำหนดช่วงก็ได้นะ ว่าช่องเนี้ยห้ามเกินหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างเวลาเรากรอกอย่างต้นทุนเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ารายการไม่เกินหนึ่งหมื่นหรอก แต่บางทีพิมพ์ผิดเงี้ย โอ๊ยพิมพ์ผิดจ้า ค่าเช่าไปเลยจ้าหกแสนจ้า อย่างนี้จ้า เลขเกินมหาศาลกว่าจะรู้ตัวปริ้นออกมาแล้วทำผิดอย่างนี้นะ กำหนดช่วงของตัวเลขก็ได้เหมือนกัน โอเคนะ วิธีการ เลือกช่องที่เราจะทำจ้า ช่อง ค่าเช่าเดือนตุลานะ เลือกเสร็จแล้วไปที่ Data ข้อมูล มีไหม Data เลือก เมนู Data ข้อมูล ภาษาไทยเป็นข้อมูลใช่ไหม เป็นคำว่าข้อมูลใช่ไหมคะ แล้วเลือก Data Validation ภาษาไทยคือ คืออะไร ตรวจสอบข้อมูลหรือเปล่า ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ถูกไหม ถูกต้องอันนั้นแหละ มันจะเป็นเครื่องหมาย มันจะเป็นเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีเช็คถูก แล้วก็มีวงกลมสีแดงอยู่ข้างล่างเครื่องหมายเช็คถูก ของหนูถ้าเป็น สองพันเจ็ด มันจะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ เจอไหมคะ อ่ะ กดตรงนั้น พอดีมันคนละภาษา กดตรงนี้ออกมา Data Validation การ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล อืม ตอนนี้ช่องนี้ อันนี้เป็นภาษาไทยไหม Setting การตั้งค่า อันนี้คือพี่จินตนาการล้วนๆนะ คุณสมบัติใช่ไหม มันต้องเป็นคำคุณสมบัติการ การความถูกต้องอะไรสักอย่าง คือตอนนี้เราอนุญาตให้เติมข้อมูลอะไรก็ได้ ใช่ไหมคะ มันขึ้นว่าไง any value ข้อมูลใดๆ อ่ะ ข้อมูลใดๆ หมายความว่าหนูจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ช่องนี้ หนูจะพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้หมดเลย เพราะว่าอนุญาต ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ช่องนี้ไม่ให้พิมพ์ตัวเลข สมมตินะ ให้พิมพ์แต่ตัวหนังสือ ลองเลือกสิ เลือกตรงนี้ กดตรงที่สามเหลี่ยมนี้จะมี drop down list เมนูออกมา มีอะไรให้เลือกบ้าง นี่ whole number มันขึ้นว่าอะไร ตัวเลขอย่างเดียว จำนวนเต็ม อ่ะ แปลว่าจุดทศนิยมไม่ได้ จ้ะ decimal เลขทศนิยม มีไหมคะ list ขึ้นเป็นรายการ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ list หมายความว่า มันจะต้องแสดงค่าที่เรา list ไว้เท่านั้นน่ะ เคยทำไหมเหมือนกับว่าให้เลือกไง ให้เลือกแค่จันทร์อังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ย เออ น่าสนใจ เดี๋ยวให้ทำให้ดู date เติมวันที่ได้อย่างเดียว หมายความว่าหนูใส่อย่างอื่นไม่ได้ นะ ตรงนี้ที่พี่บอก มีความยาวตัวอักษรไหมคะ text length มันจะกำหนดว่าใส่ได้แค่กี่ตัว เหมือนที่พี่บอกว่าใส่เลขเกินหกแสนไม่ได้ไง หรือว่าแบบหกล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ทีนี้ เราลองมาเลือก เลือกอะไรดี เลือกความยาวตัวอักษรละกัน ใช่ไหมคะ มันขึ้นว่าความยาวตัวอักษรใช่ไหมคะ text length เลือกนะคะ ทีนี้พอเลือกไปแล้วเนี่ย มันจะมีโผล่ขึ้นมาใหม่สามช่องนะ ข้อมูลเนี่ย หนูจะเลือก ถ้าสมมติหนูใส่ตัวเลข หนูจะเลือกระหว่าง หมายความว่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งล้าน หรือหนูจะเลือกน้อยกว่า ลองเลือกน้อยกว่าอะน้อยกว่า น้อยกว่า less than น้อยกว่ามีไหมคะ มีเนาะ เลือกน้อยกว่าทีนี้เหลือช่องเดียวเลย เลขมากสุดคืออะไร ที่ไม่ให้เติม ถ้าพี่บอกว่า ห้าพันนะ พิมพ์ ห้าพันลงไป ห้าพัน โอเคนะ ยังไม่จบนะ อย่าเพิ่ง enter นะ enter ไปแล้วหรือเปล่า โอเคนะ ตรงนี้พันนะ ต่อไป input message นี่อธิบายให้ฟังก่อนนะ input message เนี่ย หมายความว่าเวลาหนูเอาเมาส์ไปเลือกที่เซลล์แล้วเนี่ย ข้อความตรงนี้มันจะโผล่มาก่อน เตือนก่อน เราจะใส่ก็ได้อะพี่บอกว่า title อะพี่บอกว่าเตือนนะจ๊ะ เตือนนะจ๊ะ input message ห้ามเกิน ห้าพัน จ้า ห้ามเกิน ห้าพัน จ้า ห้าพัน จ้า สมมตินะ เตือน เตือนนะจ๊ะ เวลาเอาเมาส์ไปเลือกนะ ช่องนี้มันจะบอกก่อนเลยนะว่าก่อนใส่ปึ๊บ แต่บางทีเนี่ยเวลาเราพิมพ์เลขอะเราไม่ทันดูไง ไม่ได้เอาเมาส์ไปคลิกหรอก มือเร็วมากเลยบางคนแบบปรืดปรืดปรืดอย่างนี้นะ error alert นี่แหละ ตรงช่องที่พี่ใส่ไอ้ยะลงไป ถ้าเกิดว่าพิมพ์เสร็จแล้วกด enter จะให้มันขึ้นเครื่องหมายอะไรขึ้นมา จริงๆมันมีเสียงด้วยแหละใน นี่ขึ้นเครื่องหมาย เครื่องหมายเนี่ยก็คือเวลามันขึ้น error มามันก็จะมีเครื่องหมายตรงตรงนี้ใช่ปะหนูอยากเลือกประเภทไหน ของตัวเองเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ภาษาภาษาไทย เตือน หยุดกับห้องข้อมูลใช่ไหมอ่ะพี่ stop หยุด เมื่อกี้เนี่ยที่พี่พิมพ์ไอ้ยะ พิมพ์ลงไปไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าห้ามเปลี่ยนตัวเลขนะ ตอนนี้ error เพราะอะไร เพราะว่าพิมพ์เลขเกิน ห้าพัน ไอ้ย่าเกิน ห้าพัน แล้วจ้านี่พิมพ์เข้าไป เกิน ห้าพัน แล้วจ้า ทุกคนโอเคตกลง นี่ โอเคนะ กดโอเคไปแล้ว ลองเอาเมาส์ไปคลิกช่องนี้ ช่อง บี สาม ที่เราทำไว้เห็นไหม เตือนนะจ๊ะ ห้ามเกิน ห้าพัน อ่า เวลาไปทำไฟล์ให้คนอื่น โอเคไหม ขึ้นข้อความที่ทุกคนพิมพ์ไว้ใช่ไหมคะ